รับมืออาหารปนเปื้อนด้วย ห้า ขั้นตอน ไม่ว่าคุณจะซื้ออาหารกลับบ้าน นั่งทานที่ร้านหรือสั่ง Delivery หากพบสิ่งปนเปื้อนในอาหาร เช่นซากแมลง เส้นผมหรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ ลองทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาให้ได้ผล หนึ่ง เก็บตัวอย่างอาหารที่พบปัญหาในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดและเก็บข้อมูลสำคัญได้แก่ชื่อสินค้า ชื่อผู้ผลิต วันเวลาที่ซื้อ สถานที่ซื้อ รวมถึงถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน สอง หากได้รับความเสียหายจากการบริโภคไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายและขอใบรับรองแพทย์พร้อมเก็บใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลไว้ สาม รีบนำตัวอย่างอาหารและหลักฐานทั้งหมดแจ้งไปที่แหล่งที่ซื้อมา หากร้านไม่แก้ไขให้แจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่ สี่ ไม่คืบหน้าสามารถร้องเรียนกับสายด่วนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ หนึ่งหนึ่งหกหก โดยระบุปัญหาและความต้องการให้ชัดเจน เช่นขอเปลี่ยนสินค้า ขอคืนเงินหรือชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น ห้า หากแจ้งแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนมาที่สายด่วนสภาผู้บริโภค หนึ่งห้าศูนย์สอง